ผมก็อยู่ตรงนั้นแถวนั้นน่ะ มึงทำบอกว่ากูหนีหนีมึงเจอกับแถวเนี้ยเดี๋ยวเจอบ้านผมอยู่ทองหล่อแล้วถึงบอกไงมึงพูดอะไรพูดไปเรื่อยเปื่อยก็บ้านผมอยู่ทองหล่อผมเกิดทองหล่อนะ
อ๋อ อ่า อ่า
มัน
ค่อยๆหายใจเวลาพูดนะบอกเขาค่อยๆหายใจเลยครับ
เออ เออเดี๋ยวมันมันอาจไม่ต้องหายใจแล้วสำหรับบางคน
ทั้งเอกมัยทองหล่อรอหมดอ่ะ อย่าเพิ่งเป็นลมตายไปนะบอกก่อนนะ
แล้ว เอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เดี๋ยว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 
มัน
ไม่คุยหรอกผมไม่คุยหรอก ขอบคุณด้วยที่ทำคอนเทนต์ให้ผมลูกค้าเต็มร้านเลยเมื่อวาน
อ่า
อ๋อ
อ่าเขารออยู่
นี่มันต้องการเอามันต้องการคอนเทนต์
เออ
เนี่ยบางท่านอาจจะสะใจบางท่านคอมเมนต์บอกขอบคุณบังมัดแต่บางท่านก็บอกว่า เอ๊ะเยาวชนเห็นเนี่ยเดี๋ยวจะเอาบังเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีหรือเปล่าเอาบังอ่ะ
ก็แล้ว เมื่อวานก็ขอโทษไปแล้วว่ามันเป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดี
ครับ
แก่เด็กและเยาวชนแต่มันพลั้งใจแบบอดใจไม่ไหวก็ต้องขอโทษเด็กและเยาวชนและ
อืม
ประชาชนทุกท่านด้วยที่แสดงความรุนแรงที่ไม่ดี
ครับอ่าแต่แต่แต่กับกับคู่กรณีนี่ขอโทษไหมฮะไปตบเขาเนี่ย
ครับผม อ๋อ รอเขาดีกว่าครับ
อะไรอะไรนะฮะรอเหรอฮะ
รอครับ
อ๋อไม่ขอโทษนะ
ไปขอโทษเขาเรื่องอะไรครับ แต่สิ่งที่เขาทำกับสยโต้งทำกับ เด็กๆรับรถ
อืมอืมอืม
ผมจะไม่ต้องขอโทษเขาด้วย
อ๋ออ่ะเมื่อเมื่อวานเห็นบังบอกว่าที่ตบเนี่ยเป็นการเตือน จริงๆอยากทำมากกว่านั้นอีกเหรอบัง
รอรอรอ
เออเออเออ อ่ะอ่ะสสุดท้ายฮะบังมัดมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณสันทนะนั่งอยู่ตรงนี้เอาเชิญฮะ
รอเรือออ่างครับ สองตัวพอรอ
รอเรือออ่าง ที่ไหนก็ได้
ติดหมด
อ่าอ่ะคุณสันทนะมีเขาบอกเขารออยู่
และขอบคุณด้วยที่ทำคอนเทนต์ให้ผมลูกค้าเต็มร้านเลยเมื่อวาน
อ่า
อ๋อ
อ่ะเขารออยู่
นี่มันต้องการเอามันต้องการคอนเทนต์อ่ะ
เออเขาบอกเขาบอกเขาเป็นตัวละครในคอนเทนต์ที่ผมตบอะ
เนี่ยบอก อ่ะ
อ่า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 คุณสันทนะเชิญเชิญเชิญ
คุณออฟ
อ่า
บอกมันนะให้เข้ามาในรัศมี
อ่า แค่นี้ อ่า
ที่ไหนลาดพร้าวอ่ะลาดพร้าวบ้านอ่ะ
เอออ่ะรัศมีที่ไหนฮะ
โชคชัยสี่อะ
มันอยู่คลองตันน่ะมันรู้ไหม
อ่า
บ้านผมอยู่ทองหล่อ
อืม
นะแล้วไอ้เอกมัยสามสิบมันน่ะมันคือบ่อนสมัยผมเป็นตำรวจ
อ่า
บ่อนใครตีพจน์
อ่า
เออ
อ่า
ผมก็อยู่ตรงนั้นแถวนั้นน่ะ มึงทำบอกว่ากูหนีหนีมึงเจอกับแถวเนี้ยเดี๋ยวเจอบ้านผมอยู่ทองหล่อแล้วถึงบอกไงมึงพูดอะไรพูดไปเรื่อยเปื่อยแล้วบ้านผมอยู่ทองหล่อผมเกิดทองหล่อ
อ๋อ อ่า อ่า
ถามดิสมัยผมอ่ะผมเตะฟุตบอล ทองหล่อ
อ่า
ทองหล่อนี่ ปลายซอยนะเป็นโรงงานที่ผมบอกโรงงานทำรองเท้าไม่อยากไปบอกยี่ห้อเขาสะพานยังไม่มี
ฮะ อืมอืม อืมอ่าเพราะฉะนั้นยืนยันไม่ได้
ไม่
ก็โธ
หนีไปไหน
่
อยู่ทองหล่อนี่แหละ
มันพูดเออมัน
ค่อย ค่อยหายใจเวลาพูดนะบอกเขาค่อยๆหายใจเลย
เออ เออ เออ
อ่าอ่า
เฮ้ยไอ้ไขใจผมผมบอกไว้ผมผมป่วยตอนเป็นโควิดผมปอดขาวเลยอันนี้แต่ว่าไม่เป็นไรไอ้เรื่องนี้มันมันไม่ต้องหรอกเพราะเพราะเพราะเดี๋ยวมันมันอาจไม่ต้องหายใจแล้วสำหรับบางคนอ่ะไป
อ่า โอเคโอเค อ่ะเรื่องเรื่องสุขภาพช่างมัน อ้าว
พอพอเถอะพอพอ
บางบาง อ่ะเอางี้เอางี้
พอมันเป็นมันบ้าน้ำลายกันเปล่าๆเอาไว้เรื่องจริงไอ้โต
โอเค อ่ะเอาบาง บาง บาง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 ก็รออยู่ที่เอกมัยถูกไหม
อืม
ทั้งเอกมัยทองหล่อรอหมดอ่ะ
รอหมดนะ
อย่าเพิ่งเป็นลมตายไปนะบอกก่อนนะ
แล้ว
มัน
เอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เดี๋ยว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 ผมผมผมขออย่างนี้ได้ไหมผมผมขออย่างนี้ได้ไหมบางเอางี้มันมีโอกาสที่มันจะจบกันได้ด้วยดีไหมบางอ่ะ
มัน ผม ผม
ไม่คุยหรอกผมไม่คุยหรอก
อ๋ออ่ะโอเค